ใครที่กำลังเจอปัญหากับสิวอักเสบ สิวหัวหนอง ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าในคลิปนี้แพรจะมาแนะนำวิธีการรักษาสิว จากประสบการณ์ตรงที่ทำแล้วสิวหายไวมาก สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้แพรจะมาพูดถึงเรื่องสิว รอยสิว และวิธีการทำให้สิวหัวหนอง สิวอักเสบยุบไวนะคะ บอกเลยว่าแพรเป็นตัวอะไรอะยืนหนึ่งในเรื่องของการรักษาสิว พวกสิวอักเสบแล้วก็สิวหัวหนองมากๆ เพราะว่ามันเป็นชนิดสิวที่ขึ้นบ่อยขึ้นเยอะมากที่สุดบนหน้าแพรนะคะผดสิวๆอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นน้อย แต่ว่าไอ้พวกสิวอักเสบสิวหัวหนองเนี่ยคือแบบมาประจำเลยค่ะ แวะเวียนมาตลอด แพรก็เลยมีวิธีการเด็ดๆที่จะเอามาแนะนำให้ทุกคนลองทำตามกันนะคะ รับรองว่าทำแล้วหายแน่นอน วิธีการก็คือง่ายๆ แบ่งเป็นสองอย่าง นั่นก็คือการปรับใช้สกินแคร์ดูส่วนผสมต่างๆนะคะ ที่จะช่วยพวกเรื่องสิวพวกนี้ได้ และอีกวิธีการหนึ่งก็คือการปรับพวกพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ สิวที่แพรพูดถึงในคลิปนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นหัวหนองหนองเป็นสิวอักเสบ ลักษณะแบบนี้ และวิธีการที่แพรกำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ เห็นผลดีมากๆ และก็สามารถทำเองได้ง่าย ๆ นั่นก็คือการปรับสกินแคร์ในชีวิตประจำวันค่ะ ใครที่เป็นสิวเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ salicylic acid นะคะ เพราะว่าส่วนผสมตัวนี้เป็นส่วนผสมสำคัญมากๆ ซึ่งเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ช่วยลดความมันค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการเลือกใช้เจลล้างหน้าค่ะ แพรแนะนำว่าให้เลือกใช้เจลล้างหน้าอะไรที่อ่อนโยน แล้วก็ช่วยรักษาสิวได้นะคะ แพรจะโชว์ของแพรให้ดูว่าช่วงนี้ใช้อะไร Puree Acne Cleanser ค่ะ เขาจะช่วยลดการอุดตัน และก็ช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะ และตัวนี้เขาก็ยังช่วยเรื่องรอยแดงจากสิวได้ด้วย เพราะว่าเขามีส่วนผสมจาก Dragon Blood นะคะ ช่วงนี้แพรเป็นสิวใช่ปะแล้วแพรใช้แล้วแบบเออ พวกรอยแดงอ่ะมันจางไวมากๆเลย ตัวนี้นะคะเลิศเจลล้างหน้า แล้วต่อไปนะคะสกินแคร์ที่ใช้ควบคู่กัน นี่ Merci Vit C Anti Acne Extra Bright Serum ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมจาก Salicylic Acid นะคะ และนอกจากนี้เขาก็ยังมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆทุกคนนั่นก็คือพลูคาวค่ะ ซึ่งจะช่วยยับยั้งเชื้อสิวได้ด้วย แพรชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเซรั่มที่แบบสามารถช่วยครอบคลุมได้ทุกปัญหาสิวที่คนเป็นสิวเจอเลยทำให้สิวอักเสบยุบไวลดสิวผดสิวสเตียรอยด์ได้ด้วย แล้วก็ยังช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะ แล้วพอสิวหายแล้วเขาก็ยังช่วยให้รอยดำแล้วก็รอยแดงจากสิวอะจางลงได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยบำรุงให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสได้อีก และส่วนใครที่กังวลว่าเอ้ยเซรั่มตัวนี้มีพวกแบบน้ำหอมไหมมีสารสกัดอะไรที่ทำให้แพ้ไหม บอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีค่ะปลอดภัยหายห่วง สามารถใช้ได้เลย ไม่มีทั้งสเตียรอยด์น้ำหอม พาราเบน แล้วก็แอลกอฮอล์เลยค่ะ แพรใช้แล้วปัญหาสิวต่างๆ ดีขึ้นมาก แล้วแพรไม่ชอบพวกสกินแคร์อะไรที่แบบใส่น้ำหอมมา ซึ่งตัวนี้ใสๆ clean clean เลยค่ะ นอกจากจะช่วยเรื่องสิวได้แล้วก็ยังทำให้ผิวของเรา bright ขึ้นอีกด้วย ถ้าคิดถึงเซรั่มวิตซีให้คิดถึงเมอร์ซี่เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน คนรีวิวแน่นรีวิวฉ่ำมาก คนบอกต่อกันเยอะมาก เป็นเซรั่มที่ยืนหนึ่งในเซเว่นเลยนะคะ ใครสนใจนี่ไปซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ นี่ป้ายยาแล้ว แบบซอง ห้าสิบเก้า บาท แล้วก็แบบขวดอย่างนี้นะคะ ที่แพรใช้เนี่ย สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ไปซื้อมาลองใช้กันได้ และต่อไปนะคะทุกคนนอกจากเราจะดูแลกันเรื่องเจลล้างหน้า เรื่องเซรั่มแล้วใช่ไหมแพรแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้เจลแต้มสิวมาช่วยนะคะ เพราะว่าแพรว่ามันช่วยได้มากๆเลย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือแพรก็ใช้ของเพียวรีเหมือนกันนะคะ เป็นการตบท้าย เพราะว่าตัวนี้เขาก็ใส่ส่วนผสมมาดูแลในเรื่องของสิว แล้วก็เรื่องพวกรอยแดงจากสิวอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกับตัวเจลล้างหน้า ตัวเซรั่มของเมอร์ซี่แล้วก็นี่เลย คือเอามาตบท้ายนะคะทำให้สิวยุบไวแล้วก็ไม่ทิ้งรอยค่ะ ต่อไปนอกจากสกินแคร์ก็เป็นวิธีการปรับพฤติกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นสิวหัวหนองอ่ะจะชอบบีบสิวกันเองใช่ไหมเอ๊แพรรู้นะ คือแพรจะแนะนำว่าอย่าบีบสิวเอง เพราะว่าแพรเคยลองแล้วช่วงที่แพรบีบสิวอ่ะ การบีบของเราเองอย่างเงี้ยมันแบบมันเหมือนแบบมันไม่สะอาด แล้วมันจะทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบขึ้นมาได้อีกนะคะ แล้วสิวอ่ะจากที่แบบอยู่ตรงเนี้ยเชื้อสิวมันจะแบบกระจาย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแพรบีบสิวเองอะสิวมันจะไปขึ้นข้างๆ หรือว่าแบบบางทีมันก็จะเห่อขึ้นมากว่าเดิมอีก กับอีกช่วงหนึ่งที่แพรทดลองห้ามบีบเลย ห้ามไปยุ่งอะไรกับมันเลยอะแล้วก็ปล่อยทายาอย่างเดียว ไม่เอามือไปแตะไปยุ่งไปบีบไปอะไรแบบเงี้ย พอลองทำอย่างนั้นอะมันหายแล้วหายเลย มันแบบไม่ขึ้นมารบกวนระรานอะไรอีก แล้วถ้าใครที่แบบกลัวว่ามันจะเป็นหลุมสิวอะคือถ้าเราปล่อยไว้แบบโดยที่ไม่ได้เอาหัวมันออกใช่ไหมบางทีมันก็จะไปกินเนื้อหนังของเราอะเออแล้วมันก็จะทำให้เกิดเป็นหลุมสิว แต่แพทจะบอกว่าไม่ว่าจะบีบหรือจะไม่บีบยังไงก็เป็นหลุมสิว เอาจริงๆ ถ้าให้แนะนำอีกอย่างเลยนะคะ ก็คือไปกดสิวที่คลินิกดีกว่า ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการที่แบบง่ายๆเลยแต่ว่าเสียเงินนะคะ นั่นก็คือการไปคลินิกแบบว่าทำครบคลอสไปเลยอะกดสิวฉีดสิว ฉายแสงฆ่าเชื้อสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือหายเลยจริงๆ แต่ว่ามันก็เป็นวิธีการที่เสียเงินแต่ว่ามันหายจริงๆอืมนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นวิธีการรักษาสิวที่แบบเป็นสิวอักเสบสิวหัวหนองนะคะ ลองทำตามกันได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย